ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง อดีตรองนายกรัฐมนตรีถึงแก่อนิจกรรมสิริอายุ 90 ปี ดร.อำนวย วีรวรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อเวลา 14:30 น.ด้วยโรคปอดอักเสบติดเชื้อสิริอายุ 90 ปี ดร.อำนวย วีรวรรณ เกิดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2475 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญปริญญาตรี พณิชยศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต เศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิต และปริญญาเอกด้านการบริหารธุรกิจ ทั้ง 3 ปริญญาจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนสหรัฐอเมริกา ด้านครอบครัวสมรสกับคุณหญิงสมรศรี วีรวรรณ เป็นบิดานายถกลเกียรติ วีรวรรณ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชน ดร.อำนวย วีรวรรณเคยก่อตั้งพรรคการเมืองขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2537 โดยใช้ชื่อว่าพรรคนำไทย และได้ยุติการดำเนินงานในปี พ.ศ. 2541 ทั้งนี้มีกำหนดสวดพระอภิธรรมวันที่ 19-25 เมษายน 2566 ณ ศาลาสิทธิสยามการ 4 วัดธาตุทอง พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ